วันนี้ได้อะไรมาฝากป๋าข้าวกับอะไรนะลูกข้าวดิ นี่ไงข้าวกับอะไรอันข้าวเปล่ากับอะไรนะต้มอะไรลูก ไอ้ต้ม
ต้อง
อะไรดูสิ ต้มจืดหรือต้มอะไร ต้มอะไรดูสิ ดมดูกินอะไร
มันกินเหมือนแกงหน่อไม้เลยอ่ะ
โอ้ยนึกว่าต้มไก่ไม่ใช่ต้มไก่บ่
กินอีเหียน เหียน
ไหนจับดูสิ โอ้น้องเค้กเอาอะไรมาให้เนี่ย โอ้ไก่ต้มไก่โอ้วันนี้ไม่ได้กินมะม่วงแล้วกินต้มไก่แทน ข้าวเปล่า
ดูรองเท้าหน่อยสิ
โอ้รองเท้าสวย รองเท้าสวยใครซื้อให้
แม่
ห่วย ไม่ซื้อให้บ่ เอา เป็นไร เป็นไร ไม่เป็นไร วันนี้เข้าเป็นอยู่ไหน วันนี้เข้าเป็นอยู่ไหน
มันกินข้าวกับหมูปิ้ง
ฮะ
มันมีกินข้าวกับหมูปิ้ง
หมูปิ้ง วายอร่อยไหม
อร่อย
เอามะม่วงมากินไหม มะม่วงหวาน หวานหวานตาตาหวาน
ป้าป๋าก็มีมะม่วงอยู่แล้วนี่ทำไมป้าป๋าไม่ทำคนเดียว
เอ้าก็เพิ่งไปซื้อมาฝากเขาซื้อเมื่อวาน กินข้าวกับมะม่วง
แล้วทำไมต้องมาบอก ว่าต้องซื้อมะม่วงอีก
เอ้า ก็รู้อยู่แล้วว่าหนูไม่ได้ซื้อมาให้ป๋าไงวันนั้นมันหมดไปแล้วไง
นะ
มันหมดไปแล้วเออ
แม่
เว้ย
แม่
ไม่ใช่แพะนะ แพะหรืออะไร
แม่
แพะหรืออะไร
ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่แพ้ถ้าแพ้มันจะเรียกว่าพ่อ
เรียกว่าอะไรนะหม้อ
พ่อ
ไม่ใช่วัว
ถ้า
ถ้าวัวร้องไง
หมอ
น่ะเห็นมันร้องวัวเลยแล้วแพะอะ แพะเรียกไง แอะ
แพะ
แพะ
อ๋อถ้าเป็นแกะอย่างมันก็จะเรียกว่ามันจะเรียกว่าพ่อถ้าเป็นแพะมันจะเรียกว่า แม่
เรียกว่าเฮียน
เงี้ย
เฮียน เฮียน เฮียนเฮียน เรียกว่าเฮียน
ก็มันจะเรียกทำไม
แต่นั่ง
เรียกทำไมไม่ใช่หมา แมว
พี่ยกแล้ว พี่ยกแดงข้างล่าง
วันโรงเรียนเปิดวันไหน อย่าไปเรียนนะลูกจะติดเชื้อโรค
ดูนี่ เนี่ยดูสติ๊กเกอร์หนู ไอ้นี่ไม่เชียว
มันจะแลบลิ้น แลบลิ้นปิ้นกระตา ทำไมมัน ทำไมมันหมุนกล้องไม่ได้เลย
กระป๋าดูหนู อืม ดี
หนูจะมาจักรยานใช่ไหมเนี่ยที่มาเนี่ย
เดี๋ยวหนูไปบอกแม่ก่อนนะแม่อยู่ข้างนอก
ไม่หนูจะไปจักรยานเหรออาจารย์ไปปั่นนู่นเหรอ
ไปบอกแม่ก่อน
ถ้าจะปั่นตอนเย็นค่อยปั่น
เดี๋ยวหนูไปบอกแม่ก่อน
จะมาจักรยานไปปั่น